มาต่อข้อที่ 3 นะคะ จงเติม 3579 ลงในช่องว่างแล้วทำให้ผลลบเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ที่น้อยที่สุดนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเอา 4 จำนวนนี้มาจัดเป็นจำนวน 2 หลักนะคะ แล้วลบกันยังไงก็ได้ให้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดก็คือไม่ให้ผลลัพธ์ติดลบนั่นเองนะคะครูอัฟก็เอา 7 จับคู่กับ 3 เป็น 73 ลบกับ 5 จับคู่กับ 9 นะคะ 5 จับคู่กับ 9 ให้คือ73เนี่ยที่ครูอัฟตั้งใจก็คือให้ใกล้กับ 59 มากที่สุดนะคะ จริงๆ บางคนบอกว่าทำไมครูไม่เอา 90ลองนะ 95ลบด้วย 73 อย่างเงี้ยผลลัพธ์มันก็จะได้เท่าไหร่คะลูก 22 ใช่ไหมคะ ได้ 22 แต่ของครูอัฟคือ 73 ลบ 59ตรงนี้เหลือ 6 ตรงนี้เป็น 13 ใช่ไหมคะ ลบกันก็จะเหลือ 4 แล้วก็เหลือ 1 ตรงนี้จะเป็น 14 มีจับคู่ตัวไหนแล้วน้อยกว่า 14 มีไหมคะ อย่างตัวนี้ 95 ลบ 73 ก็ไม่ได้นะคะ หรือจะเอาตัวไหนอีก 75ลอง 75 ลบ 39 นะคะ ก็ได้เท่าไหร่คะลูกอันนี้เหลือ 6 อันนี้เป็น 15 ก็จะเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ 6 ใช่ไหมคะ เหลือ 36 โอ้เยอะเลยใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้แล้ว ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือตัวนี้ค่ะ 73 ลบด้วย 59 เท่ากับ 14 เป็นผลลัพธ์ที่น้อยที่สุดค่ะ